สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหนูนางสาวสรินทิพย์ประกอบค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาบอกหลักในการจัดการขยะด้วยตนเองค่ะ สถานที่นะคะก็คือภายในคอนโดที่หนูอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะพาไปดูตรงจุดแยกขยะค่ะ ก็คือใต้คอนโดนั่นเองค่ะ ถังขยะก็จะมีสีต่างๆนะคะ สีน้ำเงินนะคะก็จะเป็นขยะเปียกค่ะ สีเหลืองนะคะก็จะเป็นขยะทั่วไปค่ะ สีเขียวจะเป็นขยะแห้งค่ะ แล้วก็นี่ก็สำหรับใส่ขวดพลาสติก ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนภายในห้องค่ะ ซึ่งหลักในการจัดการขยะภายในห้องนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะหนูก็ได้จำมาจากที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะจะมีบริเวณสำหรับการแยกขยะค่ะ โดยเฉพาะเลยค่ะ หนูก็เลยจำวิธีตรงนั้นนะคะ มาปรับใช้ร่วมกับการคัดแยกขยะภายในคอนโดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการจัดการขยะในแต่ละวันของหนูนะคะ กล่องกระดาษ กระดาษลังหรืออะไรต่างๆ ก็จะแยกถุงไว้นะคะ ถ้าเป็นซองขนมหนูก็จะนำมาล้างก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แยกไว้อีกถุงเช่นกันค่ะ เพื่อสะดวกต่อการนำไปทิ้งตรงจุดแยกขยะของคอนโดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของขวดน้ำนะคะ หรือเป็นขวดพลาสติกต่างๆนะคะ ก็จะแยกไว้อีกถุงนะคะ รวมกัน สามถึงสี่ วันนะคะ ก็จะนำไปทิ้งครั้งนะคะ และต่อมานะคะก็จะเป็นขยะเปียกค่ะ ก็จะเทแยกถุงไว้เหมือนกันค่ะ